โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะ อยู่ดีๆ ก็นึกอยากถ่ายนะ เพราะว่าจากคราวที่แล้วนะครับ ผมรีวิวเจ้า iPhone SE ตัวเนี้ยนะฮะ แล้วก็มีบางส่วนผมได้โชว์ โชว์ iOS เก่าๆ ให้เพื่อนๆดูนะ มีหลายๆ คอมเมนต์นะครับ บอกว่าคิดถึง iOS หก จังเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวมาเปิด iOS เก่าๆ ให้ดูนะ แล้วก็มาดูวิวัฒนาการของ iPhone ในสมัยก่อนกัน ก่อนที่จะมาเป็น iPhone สิบเอ็ด ในปัจจุบันนะครับ มาเริ่มที่เจ้าตัวนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้นะครับเป็น iPhone สองจี นะ ซึ่งเครื่องที่ผมมีนะซื้อต่อมาอีกทีนึงนะครับ ช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วนะ มันเป็น iPhone 2G ที่เป็นโมเดลที่ติดล็อกนะ ต้องลงเฟิร์มแวร์แล้วก็ jailbreak เพื่อให้มัน unlock iOS เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งจุดสาม ละ อันนี้ก็โอเคนะครับ ต้องใช้เวอร์ชันนี้เท่านั้นนะ ถึงจะ unlock ได้ อย่างที่เห็นนะหน้าจอเนี่ย ถ้าดูมองดูดีๆนะครับ ก็จะเห็นเม็ดพิกเซลนะ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย ความละเอียดของจอเนี่ยยังค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ จะไม่มี Retina Display นะ Retina Display เนี่ยเพิ่งมามีสมัย iPhone สี่นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันเนี่ยจะเห็นว่า iPhone หนึ่ง กับ iPhone สี่ เอส ที่ผมมีเนี่ยความละเอียดแตกต่างกันนะ ข้อจำกัดของ iPhone สมัยนั้นนะครับก็คือ ซี พี ยู ที่ค่อนข้างช้านะ แล้วก็แรมค่อนข้างช้า หน่วยประมวลผลกราฟิกค่อนข้างต่ำ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ย iOS จะไม่มี background ด้านหลัง รู้สึก background ด้านหลังที่ Home Screen นะจะเพิ่งมาใน iOS สี่ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ จะเห็นว่า background เนี่ยจะมีแค่ตอนหน้า lock screen นะ พอเข้ามา Home Screen ก็จะเป็นหน้าจอธรรมดา ส่วนกล้องนะครับ อ่ากล้องก็เป็นกล้องถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองล้านเมกะพิกเซลนะครับ เป็น auto focus นะ โฟกัสเองไม่ได้นะครับ แตะโฟกัสไม่ได้ก็คือ มีหน้าที่เปิดขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเท่านั้นนะรูปก็มัวมัวอย่างที่เห็นนะครับ ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องกล้องเนี่ยโนเกียจะทำได้ดีกว่า แต่ long term แล้วเนี่ยโนเกียหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้เป็นถาดใส่ซิม น่าจะเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อแรกๆมั้งที่ใช้การจิ้มถาดใส่ซิมออกมานะครับ หลังจากนั้นยี่ห้ออื่นก็เริ่มทำตามนะ ดูตรงนี้เป็นคาเมรานะครับ ก็โลโก้ Apple ของผมเป็นโมเดลแปดกิกนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผง antenna นะครับ ก็คือแผงเสาสัญญาณโทรศัพท์ ซึ่งจากที่อ่านชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์เนี่ย จริงๆ สตีฟ จ็อบส์แกอยากให้เป็นอลูมิเนียมทั้งฝาเลยนะครับ แต่ยุคนั้นเนี่ยเทคโนโลยียังไม่เลิศพอนะ ก็เลยต้องเป็นเสาข้างล่างเลยต้องเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ หัวชาร์จก็เป็นแบบ iPod สมัยนั้นนะ ก็คือเป็น สามสิบสอง pin นะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม Home ถ้าเพื่อนๆย้อนไปดู keynote เปิดตัวนะครับ iPhone สมัยนั้นเนี่ยสตีฟ จ็อบส์ให้บอกว่าเป็น หนึ่ง เป็น iPod เป็น phone แล้วก็เป็น Internet Communicator นะครับ ซึ่งทุกวันนี้นะเจ้า iPhone สิบเอ็ด หรือ สิบเอ็ด Pro Max เนี่ย ทุกวันนี้มันก็ทำหน้าที่ สาม อย่างนั้นได้ดีนะครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นคาเมราเป็นกล้องที่ดีอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง โอเค เพื่อนๆลองดูดีไซน์นะ ซึ่งผมว่าดีไซน์แบบนี้มันยังคลาสสิกจนถึงสมัยนี้นะ body อลูมิเนียมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีการใช้งานอยู่ ไม่ว่าจะเป็น MacBook เอง หรือว่าจะเป็น iPod Touch เองนะครับ ก็ยังใช้อยู่ สมัยนั้นนะครับ iOS ยัง co กับ Google อยู่นะครับ ดังนั้นจะมีแอป YouTube ติดเครื่องแบบนี้ แต่ว่าแน่นอนว่ามาสมัยนี้เนี่ยใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ โอเค การ communicate สมัยนั้นนะครับ เทคโนโลยีเป็น Edge นะ น้องๆ สมัยนี้อาจจะไม่รู้จักคำว่า Edge นะครับ เทคโนโลยี Edge คืออะไร มันก็คือจะว่าไงดี มันก็คือเทคโนโลยี สองจี plus เป็นการรับส่งข้อมูลในสมัยนั้นที่ค่อนข้างค่อนข้างเร็วแล้วแหละในสมัยนั้นผมจำไม่ได้ว่ากี่กิโลไบต์ per sec นะ คือสมัยนั้นยังเป็นกิโลไบต์นะครับ โอเคนะะดูแอป Stock ยังใช้งานได้ไหม ตอนนี้ผม Connect Wi-Fi อยู่นะครับ ก็โอเค อ่ายังใช้งานได้นะครับ ถ้าสต็อกแดงเถือกแบบนี้แสดงว่าปัจจุบันแน่นอน <laughs> นะครับ โอเค ดูอะไรอีกดี แอป Calendar สมัยนั้นนะก็ยังเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แอป Photo นะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะ สมัยนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ฮือฮามากนะครับ การใช้นิ้วทางหุบทางหุบนะ รู้สึก iPhone นะครับจะเป็นเจ้าแรก ๆ ที่นำวิธีการ pinch to zoom เนี่ยมาใช้นะ โอเค มาดูแอป Weather สมัยก่อน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยเจ้า iPhone สองจี เนี่ย เจ้า iPhone สองจี เนี่ยไม่มี จี พี เอส นะ แต่ว่าสามารถจับ location ได้นะครับ โดยใช้วิธีการเขาเรียกว่าอะไรสักอย่าง Cellular Integrate อะไรสักอย่างนะฮะ อืม โอเค แอป Weather นี่ค่อนข้างช้านะ ไปดูแอปอื่นแล้วกัน ปุ่ม Home ผมก็เริ่มติดติดขัดขัดอ่า Calculator นะครับ Calculator ในหน้าตาก็เป็นเหมือนเครื่องคิดเลขสมัยก่อน แต่ว่าเจ้านี่ Special ตรงที่อ่าพอเราเอียงออกมานะครับ ก็จะได้เป็น Scientific Calculator นะครับ เป็นเครื่องคิดเลขสำหรับวิทยาศาสตร์นะก็จะมีตัว square root ยกกำลัง cosine cosine เพิ่มขึ้นมาให้เราใช้งาน สมัยนั้นเนี่ยแอปยัง multitask ไม่ได้นะครับ มีแอปเดียวที่ multitask ได้ก็คือนี่ iPod เจ้านี่มันยังเป็น iPod อยู่นะ ยังไม่ใช่ Apple Music นะครับ ซึ่งถามว่า iPod มันดีไง ดูนี่ เป็นอะไรที่ว้าวมากนะครับผมมีแต่เพลงพี่เจมนะเจอาวอยรู้อายุหมด แต่ไม่เป็นไรนะ เรามีเคยากิสกะสี่สิบหกอ่ะลองดูฟังเสียงหน่อย โอเค แค่นี้พอนะครับ สมัยก่อนเนี่ยหน้าตา interface ของ iPod ค่อนข้างสวยงามนะ มาดู App Store ยังเข้าได้หรือเปล่า ต้องบอกว่า iOS iPhone โอ เอส รุ่นแรกนะครับ ไม่มี App Store เพิ่งจะมามีใน iPhone โอ เอส สามจุดศูนย์ นี่แหละนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย iPhone ก็คือใช้ได้แค่โทรศัพท์เล่นอินเทอร์เน็ตดู YouTube ถ่ายรูป ส่ง message นะฟังเพลง iPod แค่นั้นจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่อึดอัดทีเดียว เป็นรุ่นที่ผมมองข้ามไปตอนนั้นผมใช้ Nokia เอ็น เก้าสิบเจ็ด อยู่ ก็จะเห็นว่า App Store iTunes Store เนี่ยไม่รองรับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แค่นี้นะ ที่เหลือก็เป็นพวกโทรศัพท์อีเมลก็ยังใช้ได้อยู่ ส่วน Safari ช้ามากทีเดียวนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมา ไม่สิ ต้องเป็นดีไซน์ของเอ่อ generation ถัดมานะครับ เป็น iPhone สามจี แล้วก็ สามจี เอส นะ ซึ่งเครื่องที่ผมมีอยู่เป็น iPhone สามจี เอส นะครับ ซึ่ง สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือนี่หูฟังที่เป็น flat hole นะเพราะว่ารุ่นก่อนนะครับจะเป็นรูที่ลึกลงไป ซึ่งหูฟังยี่ห้ออื่นๆเนี่ยเอามาใช้กับมันไม่ได้นะครับจำได้ว่าตอนที่เปิดตัว iPhone สามจี เนี่ยพอบอกว่าหูฟังของ iPhone สามจี เป็นแบบ flat hole เนี่ยทุกคนก็ปรบมือกัน แล้วก็กล้องหลังถ้าของ สามจีเอส น่าจะเป็น สาม ล้านพิกเซลนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ฐานซิมก็อยู่ที่เดิมว่าเป็นพลาสติกนะบอบบางหน่อย แล้วก็ด้านล่างเป็นด้านล่างเนี่ยก็ดีไซน์เนี้ยบขึ้นนะผมว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นพลาสติกที่แบบเจาะรูไม่ค่อยสวยนะครับ ช่องชาร์จก็ยังเป็น สามสิบสอง pin เหมือนเดิม ขอบเป็น stainless steel เหมือนเดิมนะครับขูดง่ายเหมือนเดิมนะ แล้วก็มีปุ่ม Home ปุ่ม Home เครื่องนี้จะเริ่มกดยากหน่อยอ่าจะเห็นว่ามีปุ่มประหลาดขึ้นมาเห็นไหมครับ มีปุ่มกล้องขึ้นมานะ iOS นี้ผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเป็น iOS อะไร แต่ว่าสามารถสั่งเปิดกล้องจากหน้าจอได้แล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะครับ iPhone สามจีเอส อัดวิดีโอได้ด้วย <laughs> ยังจำได้ไหม กว่าจะอัดวิดีโอได้ โอเค กลับมา เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า iOS เท่าไหร่สำหรับ iPhone สามจีเอส เครื่องนี้นะครับ เป็น iOS หกจุดหนึ่งจุดหก นะ ก็คือเป็น iOS สุดท้ายนะครับ ที่เจ้านี้สามารถอัพได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเป็น iOS ล่าสุดด้วยที่สามารถ downgrade ลงมาได้ อย่างที่บอกนะ เจ้าเนี่ยถ่ายวิดีโอได้มี จี พี เอส แล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมามันก็ยังไม่เด็ดพอนะ ส่วนตัวแล้วผมว่าตอนนั้นเนี่ย iPhone ยังตามหลังแบรนด์อื่นอยู่ ที่จะเหนือกว่าเขาก็เป็นตัวพื้นฐานของ iOS นะ ซึ่งยังไม่ได้รับการพัฒนามากๆนะครับ สิ่งที่มาใน iOS เจ้านี่เป็น iOS หก นะครับ ผมก็จะเปิดให้ดูอ่าเป็นระบบ multitasking แบบเก่ากด Home สอง ครั้งนะครับ เปิด multitask ขึ้นมา แล้วก็สลับแอปไปมา นี่ iOS หกจุดหนึ่ง นะครับ Weather ยังใช้ได้อยู่นะ ผมอยู่ระยองนะครับตอนนี้ ถ้าจะปิดแอปก็กดค้างไว้ ปิด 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 ง่ายมาก แล้วก็เรายังสามารถ Control Music ได้จากตรงนี้นะครับ มีเพลงไหม ซี ดี cover ก็ยังมีอยู่นะ ผมชอบมากเลยไอ้ตัวที่เป็น cover flow เนี่ยไม่รู้จะตัดออกทำไมนะ แต่ก็เข้าใจ Jony Ive แหละนะว่ามันหนัก โอ เอส เปล่าๆอ่ะนาฬิกา นี่สมัยก่อน interface เป็นแบบนี้นะ เจ้านี่ สามจีเอส เนี่ยก็อย่างที่บอกจอก็ยังยังไม่เป็น Retina Display นะ เป็นจอความละเอียดปกติอยู่นะครับ หน้าตาแผนที่ในสมัยนั้นนะครับ เป็นช่วงที่เปลี่ยนจาก Google Map มาเป็น TomTom นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเขาก็มีการโดนไล่ออกเพราะว่า Apple Map นี่แหละนะ โอเคเนี่ยโอ้สต็อกนี่ดิ่งมากนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน สามจีเอส นี่ Compass นี่คือการ calibrate Compass สมัยก่อนนะครับ โอเค มันต้องตีวงกว้างพอสมควรนะ ดูหน้าตา Compass นะครับ ดูน่าใช้งานนะ ทีนี้มาดู iOS หก บน iPhone สี่ เอส บ้าง เจ้านี่เป็น iOS หก เหมือนกัน เป็น iOS หก แบบ Retina Display หกจุดหนึ่งจุดสาม ถามว่าทำไมเจ้านี่ ต่ำกว่าเจ้านี่นะ ก็อย่างที่ผมบอกเจ้านี่เป็น iOS สุดท้ายที่ iPhone สามจีเอส สามารถอัพได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าเนี่ยจะเป็น หกจุดหนึ่งจุดสาม เนี่ยจะเป็น iOS หก สุดท้ายที่สามารถ downgrade ลงไปจาก iOS เจ็ด ได้ ซึ่งต้องบอกว่ามันมีวิธีการทำอยู่นะครับ ลองหาดูในเน็ตดู ผมคงไม่สอนนะ เพราะว่ามันคงจะใช้เวลานาน พอเป็นจอ Retina เนี่ยทุกอย่างมันดูสวย smooth ไปหมดนะครับ เป็นไงล่ะ เออ ต้องบอกว่า iPhone สี่ นะครับ ตอนเปิดตัวเป็นอะไรที่สุดยอดมากด้วยความสมัยนั้นนะ ตอนที่ iPhone สาม จี เอส เนี่ยมันดังมากนะ ก็ถือว่าดังมากนะครับ แต่ว่า iPhone สี่ เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับระเบิดอีกลูกอ่ะ ก็คือถ้าสมมติว่า iPhone 2G เปิดตัวเนี่ยระเบิดลูกแรกละ iPhone สี่ เป็นระเบิดลูกที่ สอง ที่ใหญ่กว่า เพราะอะไร เพราะว่านอกจากดีไซน์มันจะสวยงามมากๆนะครับ ดูเพื่อนๆดูดีไซน์มันสวยมากนะ คือเป็นดีไซน์ที่ผมชอบที่สุดละใน iPhone นะครับ แกนกลางเป็น stainless steel นะฝาหลังเป็นกระจกนะครับ มันมีความฉลาดในการดีไซน์ก็คือตั้งแต่นั้นมาเนี่ย Apple จะใช้วิธีการแบบนี้มาตลอดจนมาถึงยุคปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ นั่นก็คือการใช้ขอบเครื่องตัวนี้เป็นเสาสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาสัญญาณ Wi-Fi เสาสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็ จี พี เอส Bluetooth อะไรพวกนี้ Apple ใช้วิธีการนี้มาตลอด ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าใครอยู่ในยุคนั้นก็จะรู้ว่า iPhone สี่ เอส เนี่ย ถ้ากำโทรศัพท์แบบนี้คลื่นจะหายนะครับ แล้วก็หน้าจอที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของหน้าจอที่เป็น Retina Display อย่างที่ผมบอกก็คือเขาใช้คำว่า Retina เพราะว่าตาของคนเราเนี่ยมองความละเอียดได้สูงสุดที่ระยะ หนึ่ง ฟุตนะฮะ ได้สูงสุดประมาณ สามร้อย พิกเซล per inch นะ ซึ่งเจ้าจอ Retina Display เนี่ยก็ใช้ทฤษฎีนั้นนะฮะมาออกแบบหน้าจอให้มี Pixel Density สูงกว่า สามร้อย ก็คือ สามร้อยยี่สิบหก Pixel Density per inch มันทำให้เรามองไม่เห็นเม็ดพิกเซลในจออีกต่อไป อันนี้เป็น อะไรที่สุดยอดมากๆในสมัยนั้นนะครับ จะเห็นว่าในสิ่งที่ต่างกันเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นก็คือกล้องหน้านะกล้องหน้าเนี่ยมารุ่นแรกใน iPhone สี่ นะครับ สมัยนั้นนะครับมันมีกล้องหน้าเพราะว่ามันมีมีสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า FaceTime สมัยก่อนเรายังใช้คำว่าวิดีโอคอลกันอยู่นะครับ จนกระทั่ง iPhone เข้ามาก็ใช้ FaceTime ต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยวิดีโอคอลเนี่ยไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะ เพราะว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตต้องต่อ Wi-Fi แล้วก็เครื่องปลายทางต้องรับได้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยมันวุ่นวายนะพอมาเป็น iPhone นะแค่คุณมี Apple ไอ ดี มีเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในเครื่อง แล้วเบอร์โทรศัพท์นั้นก็ใช้ Apple ไอ ดี ตัวนี้แค่นั้นนะเพื่อนก็สามารถ FaceTime เข้าเครื่องเราได้เลยผ่านเบอร์ของเรา เป็นอะไรที่สะดวกมากนะต้องบอกว่าปฏิวัติวงการนะครับเจ้า FaceTime เนี่ยทุกวันนี้เราก็ยังใช้ FaceTime กันอยู่เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวให้ดูนะว่า iOS สมัยก่อนเป็นยังไงก่อนที่จะมาเป็น iOS สิบสาม ในปัจจุบันนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครเป็นขา jailbreak เขาจะเรียกว่ามันจะมี App Store ของ jailbreak ที่เรียกว่า Cydia นะครับซึ่งมันก็จะมี Developer พัฒนาพวก tweak เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นไอ้ Notification Center อะไรเงี้ยที่ทำให้เราสามารถ control ได้นะครับแล้วก็มีการ ลง tweak ที่แบบให้เพิ่ม gesture ในโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นการ swipe ขึ้นอะไรเงี้ย คือทุกอย่างมีคนทำ tweak ลงใน Cydia แล้วก็ถ้าเรา jailbreak แล้วสามารถโหลดพวกนั้นมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะฟรีหรือเสียตังค์ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าคราวหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะ ใครที่คิดถึง iPhone เก่าๆ ก็กดดูคลิปนี้นะใครอยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ ช่วงนี้เข้าใจว่าสถานการณ์โควิดระบาดเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วนะฮะ แล้วไม่รู้ว่าจะ super spread เมื่อไหร่ดังนั้นเพื่อนๆก็ออกไปข้างนอกก็พยายามอย่าจับนู่นจับนี่นะครับ หรือว่าถ้าแบบรู้สึกว่ามือไม่สะอาดก็อย่ามาจับหน้า อย่าจับของกินเข้าปากนะ แล้วก็พยายามล้างมือทุกครั้งนะ โอเค ก็มีเท่านี้นะครับ อยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนด้วยรักและห่วงใย สวัสดีครับ บ๊ายบาย